สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์สุดา ก่อเกียรติพิทักษ์ ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ หนึ่งร้อยเจ็ด วัดนพวงศาราม จังหวัด Pattani วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาเชิญชวน ผู้ที่มีความสนใจในด้านของการทำสมาธิขั้นพื้นฐานนะคะ ที่จะมาเรียนรู้วิธีการทำสมาธิอย่างง่าย เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้จริง ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว สังคม หลักสูตรครูสมาธินี้ก็เป็นหลักสูตรโดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ซึ่งได้มาเปิดสาขา หนึ่งร้อยเจ็ด ที่ตั้งอยู่ที่วัดนพวงศาราม หรือวัดใหม่ ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลของเรานี่เอง ก็เป็นโอกาสดีของชาวจังหวัด Pattani เชิญชวนนะคะ ทุกท่านผู้ที่มีความสนใจในด้านการทำสมาธิหรือปฏิบัติสมาธิอย่างง่ายนะคะ เป็นหลักสูตรครูสมาธิระยะสั้น มีชั่วโมงการเรียน สองร้อย ชั่วโมง มีทั้งเรียนออนไลน์และก็ออนไซต์ เราได้เปิดรุ่นที่ ห้าสิบสี่ เริ่มปฐมนิเทศในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ หากท่านใดมีความสนใจที่จะเข้ามาเรียนสมาธิขั้นพื้นฐาน สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ที่ได้ขึ้นไว้ด้านหน้านี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาร่วมกันปฏิบัติเพื่อตัวเอง และสร้างคุณงามความดีให้กับตนเอง คนรอบข้าง โดยเฉพาะครอบครัวและสังคม เพื่อให้มีความสงบสุขยิ่งขึ้นต่อไป สวัสดีค่ะ